พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ
อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ
ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนที่ได้พัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน โดยลักษณะเช่นนี้ จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ และสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้ มีฝนน้อยลงในระยะนี้ และในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในระยะนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ดังนั้น การสะสมของฝุ่นละออง และหมอกควันยังคงมีน้อย เว้นแต่บริเวณภาคเหนือยังคงมีแนวโน้มในการสะสมของฝุ่นละออง และหมอกควันเพิ่มขึ้น เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมขณะนี้ได้มีกำลังอ่อน พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี และพระนครศรีอยุธยา โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบสาม องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ ยี่สิบ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา
เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ